ดูมันแหกปากนะครับ ป้าป้าป้าเดี๋ยวพ่อพาไปห้อง ดูกลัวไม่ได้ออกกลัวไม่ได้ออกขึ้นมา มา <coughs> ห้องประจำตัว ไปลูกมา เริ่มหมดแล้วห้องเนี่ย ดูมันมาเกาะขา ไปเร็วไปเร็วไปเร็วฟุ๊บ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  เป่าตังมานี่ <coughs> ดูมัน ดูมันดีใจ มา เป่าตัง มานี่ ดูมันดูมัน ดูนี่นะฮะเขาดีใจ อย่าอย่า ไม่ให้ปากเออ เข้าขั้วเล็บ นี่นะก็เล่นกับมันอย่างเงี้ยนะทุกวันวือ ตบมันตบมัน ไม่ขึ้นอึบ เนี่ยก็อยู่กับมันอย่างเงี้ยนะฮะเล่นกับมัน ไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วนพ่อไอ้อ้วนพ่อไอ้อ้วนพ่อ ไป ไม่ไปอีกไม่ไปอีก โอเคนะครับไปแล้ว